เป็นหมู่เกาะที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟแบบนับครั้งไม่ถ้วนในอดีตท่ามกลางคลื่นลมในมหาสมุทร เกิดเป็นเกาะหินลาวารูปร่างหน้าตาไม่เหมือนใคร เขียวชอุ่มในฤดูร้อนและขาวโพลนในช่วงฤดูหนาว แทบจะไม่เห็นต้นไม้ใหญ่เลยครับ ถ้าเราเปิดแผนที่โลกและลองขยายแผนที่เข้าไปในมหาสมุทร atlantic ตอนเหนือดู เราจะเจอหมู่เกาะที่มีทั้งหมด สิบแปด เกาะ เป็นประเทศที่มีชื่อว่า Faroe Islands ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ของทวีปยุโรปนะครับ แต่ Faroe Islands ไม่ได้อยู่ใน อี ยู แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเชงเก้นด้วย Faroe Islands เป็นประเทศที่ปกครองตนเองภายใต้อาณาจักรของประเทศเดนมาร์กครับ เช่นเดียวกับ greenland เลย ถ้าใครอยากมาเที่ยวต้องไปทำวีซ่าที่สถานทูตเดนมาร์ก หน้าตาวีซ่าที่ได้จะเป็นวีซ่าเชงเก้นนะครับ แต่มีโน้ตเขียนอยู่ข้างล่างว่า valid for Faroe Islands นั่นคือแปลว่าถ้าเรามีวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้ว ถึงแม้จะเป็นวีซ่าเชงเก้นที่เข้าประเทศต่างๆในยุโรปได้เนี่ย แต่ถ้าไม่มีคำว่า valid for Faroe Islands ก็แปลว่าเราไม่สามารถเข้ามาเที่ยวนี่ได้ครับ เราบินจากโคเปนเฮเกนมาที่ Faroe Islands ด้วยสายการบิน Atlantic Airways ครับ แล้วเราก็มาถึงประเทศ faroe islands นะครับด้วยสายการบิน Atlantic Airways สายการบินประจำชาติของเกาะ faroe islands นะฮะ วันแรกเราไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อยู่ในเกาะแวกกาเป็นหลักนะครับ เราขับตรงไปที่แกซาเดเลอร์ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ริมหน้าผาที่มีน้ำตกมูลาฟอสเซอร์นะครับ เป็นหนึ่งใน top destination ที่เป็น signature ของประเทศนี้เลย อันนี้เป็นหนึ่งในมุมมหาชนของเกาะ faroe islands นะครับ น้ำตกนี้ จริงๆก็ไม่มหาชนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาบอกว่าประชากรโลก เจ็ดพัน กว่าล้านคนมีไม่กี่คนหรอกที่จะได้มาเที่ยวประเทศ faroe islands อีกตลอด หกเจ็ด วันที่เหลือนี่เราคงใช้ชีวิตอยู่คู่กับน้องแกะไปอีกนานนะฮะ จากนั้นแวะที่หมู่บ้านเบอร์วัวนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่สามารถมองเห็นวิว sea stack ได้ด้วยนะครับ ความเก๋ของบ้านที่ Faroe Islands คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหลังคาที่ปลูกหญ้าไว้ข้างบนด้วยนะครับทำให้กลมกลืนกับทัศนียภาพของประเทศไปเลย หาดทรายในแถบนี้นะครับ faroe islands iceland greenland ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหาดทรายสีดำเพราะว่ามันเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ก็จะมีเถ้าถ่านของภูเขาไฟนั่นแหละทำให้ทรายเป็นสีดำนั่นเอง
อยู่ตรงกลางทะเล
วันที่สองเรานั่งเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะไมคิเนสนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันตก เป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีคนไปเท่าไหร่ครับ แล้วก็เรือเฟอร์รี่ก็เปิดให้บริการในช่วงฤดูร้อนแค่ สาม เดือนเท่านั้น บนเกาะนี้มีบ้านอยู่ประมาณ สี่สิบ หลัง มีประชากรที่อาศัยอยู่จริงไม่ถึง ยี่สิบ คน เกาะนี้มีนกพัฟฟินอยู่เยอะมากๆครับ แล้วก็มีเส้นทาง hiking เป็น loop ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เห็นธรรมชาติแปลกตา ถือว่าเป็น one day trip ที่ดีเลยทีเดียว เป็นวิว hiking ที่ไม่ค่อยธรรมดานะครับ ไม่ค่อยได้เห็นได้บ่อยๆ เดินมาจากตรงนู้น เขียวมากที่นี่ ช่วงซัมเมอร์ ในช่วงบ่ายฟ้าเปิดนะฮะ แดดดีดีอากาศที่นี่แบบสดชื่นมาก หายใจเข้าไปรู้สึกว่าสะอาดปอด บ่ายสามโมงครับ ได้เวลาเรือเฟอร์รี่มาพอดีนะฮะ Mykines Island นะฮะ เป็น day trip ง่ายๆ หนึ่งวัน ไปเช้าเย็นกลับนะครับ ไม่มีอะไรมาก ช่วงบ่ายเรากลับมาที่เกาะแวก้าครับ เพื่อมาเดินเส้นทาง Trail Annie Payne นะครับ เป็นเส้นทางเลียบทะเลสาบโซวักสวาตันเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน
Take a left.
faroe islands ครับ มีจุด viewpoint สามจุด เรียกว่า Slave Cliff นะครับ เป็นวิวทะเลสาบที่อยู่บนเกาะแล้วมีน้ำตกตกลงไปในทะเล เป็นวิวที่เจ๋งมากๆฮะ การมาเดิน hike ในประเทศ faroe islands มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับพี่
<laughs> มีค่ะ
เมื่อตอนเช้านี้ไมคิเนสโดนกันคนละ
คนละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เอ่อโครน
โครน
เนาะ
อ่าตอนบ่ายนี่ก็โดนอีกคนละสองร้อยโครน
อีกสองร้อย
คือประเทศเขาไม่ค่อยอยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดินยุ่มย่ามวุ่นวายในบ้านเขามากมายเท่าไหร่นะฮะ ก็เก็บค่าธรรมเนียมการเดิน trekking หรือ hiking ใครจะมาเดินก็ต้องก็ต้องจ่าย เขาถือว่าประเทศเขามีธรรมชาติสวยงาม เขาอยากจะปกป้องเอาไว้ ก็เก็บตังค์ไป มาอยู่ที่จุด viewpoint ที่สองนะครับ ที่เขาเรียกว่า Lake Above the Ocean เห็นไหมครับ ก็คือเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับ ไหลลงสู่มหาสมุทร atlantic นี่หกโมงเย็นแล้วเนี่ย แดดยังสว่างอยู่เลยเออ
เหรอ
อย่างเมื่อเมื่อคืนก็กว่าจะพระอาทิตย์จะตกก็สี่ทุ่มนะ แล้วตอนตอนที่ผม
พี่ว่าเกินเดี๋ยวตีสามตีสี่ก็สว่างแล้ว
เหรอ เออ ตอนตื่นขึ้นมาตีสี่ก็สว่างแล้วอะกลางคืนสั้นมาก วันนี้วันที่สามของ faroe islands แล้ว เรากำลังจะย้ายเกาะ ส่วนเกาะที่จะไป ไม่ต้องถามว่าชื่ออะไร เพราะออกเสียงไม่ถูก วิธีการเดินทางท่องเที่ยวใน faroe islands ที่สะดวกที่สุดนะครับ คือหารถเช่าดีๆสักคัน จริงๆ มันก็มีรถเมล์ด้วยนะ แต่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับการท่องเที่ยวเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้ไปในทุกสถานที่ที่เราอยากไปได้นะครับ ประกอบกับตารางเวลาเดินรถเมล์ก็ไม่ค่อยถี่มากนะครับ เอาเป็นว่ารถเช่านี่แหละสะดวกที่สุด แต่เวลาขับเนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าแกะเดินเพ่นพ่านทั่วประเทศเลย คือแม้ว่าจะเป็นประเทศที่มีประชากรเพียง หกหมื่น กว่าคนเท่านั้น แต่ประชากรแกะเนี่ยเป็นล้านเลยฮะ แล้วเราก็มาถึงเมืองนี้นะฮะ ซึ่งไม่ต้องถามว่าอ่านว่าอะไร เพราะอ่านไม่ออกกัน อยู่ประเทศนี้ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายครับ เช้าก็ hike บ่ายก็ hike เย็นก็ hike hike มันทั้งวันทั้งคืนอะ แหวะ นี่เราก็ดูมีความพยายามเหมือนกันนะ <laughs> ปีนขึ้นมาสูงขนาดนี้ แม่เจ้า
Three, three,